ข่าวนี้นะคะจะไปดูกันที่แนวทางแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านมลพิษอากาศและภูมิอากาศแนะแนวทางแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องแก้อย่างเร่งด่วนโดยใช้ข้อมูลจากงานวิจัยแก้ปัญหาระยะยาวค่ะ ที่อาคารบุญชูปณิธานมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยศูนย์รวมผู้เชี่ยวชาญด้านมลพิษอากาศและภูมิอากาศ หรือ HTAPC ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง จัดเสวนาวิชาการระดับนานาชาติ พี เอ็ม สองจุดห้า โอกาสและความท้าทายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีนางสาววิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นประธานเปิดกิจกรรม
การเสวนาในครั้งนี้นำไปสู่การนำเสนอแนวทางเตรียมรับมือด้านสุขภาพจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้านวิจัยและนวัตกรรม เพื่อเป็นข้อมูลแก่ประชาชนในการเฝ้าระวังการเผชิญเหตุเมื่อปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงขึ้น เพื่อลดผลกระทบด้านสุขภาพ ข้อควรปฏิบัติเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตของผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ช่วงเวลาวิกฤตการจัดพื้นที่ safe zone หรือพื้นที่ปลอดฝุ่น รวมถึงร่วมกันเสนอมาตรการที่เหมาะสมในการจัดการฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เหมาะสมกับรายบุคคล โดยวช.จะนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่ได้รับการสนับสนุนทุนจากวช.ไปเพิ่มประสิทธิภาพ ให้ประชาชนเฝ้าระวังป้องกันฝุ่น เพื่อแก้ปัญหาในระยะยาวต่อไปค่ะ ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะเรื่องนี้
ใช่แล้ว